หนึ่งขณะที่ฉันบินไปรอบๆสุสานอันกว้างใหญ่ฉันแอบอยู่หลังหลุมฝังศพขนาดใหญ่และมองไปรอบๆวิสสามตัวรวมตัวกันตรงหน้าฉันทั้งสามลอยอย่างไร้จุดหมายแต่พวกมันก็อยู่ติดกันสามตัวเสมอมันยากที่จะแยกพวกเขาออกจากกัน ดังนั้นฉันคิดว่าฉันต้องเป็นคนจัดการและฆ่าพวกมันทั้งสามตัว แต่ละตัวให้ ยี่สิบ อี เอ็กซ์ พี สามตัวคือ หกสิบ อี เอ็กซ์ พี ฉันมี สิบ อี เอ็กซ์ พี อยู่แล้วดังนั้นมันจะเป็น เจ็ดสิบ อี เอ็กซ์ พี จาก หนึ่งร้อย ที่ต้องใช้ในการอัพเลเวลดังนั้นฉันจึงต้องการวิสอีกสองตัวนี่หมายความว่าฉันจะไม่สามารถเพิ่มเลเวลได้ทันทีและถ้าฉันปล่อยให้พวกมันโจมตีฉันฉันก็อาจจะจบลงด้วยการบาดเจ็บหลังจากนั้นถ้าฉันโจมตีอีกสองครั้งเพื่อเพิ่มเลเวลฉันอาจจะจบลงด้วยการตายด้วยเหตุนี้ฉันจึงประมาทไม่ได้และพุ่งเข้าใส่พวกมันโดยตรง ดังนั้นนี่คือเหตุผลที่ฉันแอบดู
คุณได้เรียนรู้ทักษะซ่อนตัว เอ วี หนึ่ง
เอ๊ะ
เร็วๆนี้
โอเคขอบคุณสิ่งนี้ทำให้สิ่งต่างๆง่ายขึ้นเนื่องจากทักษะนี้ช่วยเพิ่มความสามารถในการซ่อนตัวของฉันแต่ถ้าฉันใช้มานาฉันอาจจะซ่อนได้ดีกว่านี้แต่เราไม่ต้องการใช้มานาโอ้เดี๋ยวก่อนฉันมีมานาไซฟอนนี้ และถ้าฉันใช้มานากับการพรางตัวละเปิดใช้มานาไซฟอนนั่นจึงทำให้วิสอ่อนแอลงและระเบิดพวกมันด้วยมานาที่ฉันดูดกลืนจากพวกมันละฟังดูเหมือนเป็นแผนที่ดีเอาล่ะฉันอดทนรอให้พวกเขาเข้ามาใกล้ฉันในขณะที่ฉันเปิดใช้งานการพรางตัวอย่างช้าๆดูเหมือนว่ามันจะใช้งานได้อย่างน่ามหัศจรรย์เพราะเปลวไฟดวงเล็กๆไม่สังเกตเห็นฉันเมื่อฉันอยู่ข้างๆตัวพวกเขามานาไซฟอนทันทีที่ฉันเปิดใช้ทักษะนี้วิสจะเริ่มลดขนาดลงอย่างช้าๆและในที่สุดก็สังเกตเห็นฉันในที่สุดอย่างไรก็ตามคุณอ่อนแอเกินไปแล้วเพื่อนฮ่าฮ่า ลาก่อนฉันเตรียมดักสเฟียร์สามลูกด้วยการจินตนาการของฉันระเบิดมันให้เป็นควันบูมบูมบูม ทั้งสามตัวตายทันทีหลังจากนั้นแผนการของฉันได้ผลในที่สุด
คุณได้รับ หกสิบ อี เอ็กซ์ พี ประสบการณ์ เจ็ดสิบ หนึ่งศูนย์ศูนย์
และเสร็จแล้วและไม่เสีย เอช พี เลยแม้แต่น้อยนั่นเป็นเรื่องดีมานาของฉันค่อยๆฟื้นตัวกลับมาเต็มขณะที่ฉันท่องสุสานไปเรื่อยๆฉันอยู่ห่างจากหลุมฝังศพของตัวเองค่อนข้างไกลแล้วขณะที่ฉันกำลังมาถึงบริเวณที่มีพื้นปูซึ่งรายล้อมไปด้วยอาคารเล็กๆฉันเดาว่าอาคารเหล่านี้เป็นที่ฝังศพของสมาชิกราชวงศ์ลองคิดดูสิว่าฉันเป็นใครในชีวิตนี้ ฉันเกลียดที่ฉันจำอะไรไม่ได้เลยราวกับว่าฉันไม่มีตัวตนจนกระทั่งฉันตายจริงๆ สิ่งเดียวที่ฉันรู้คือฉันชื่อมาเรียฟูเอนเตตเบลและฉันเป็นแม่มดแห่งศาสตร์มืดผู้ทำเรื่องเลวร้ายมากมายและฉันถูกประหารชีวิตเพราะเรื่องนั้นมีหนุ่มผมบลอนด์สุดหล่อคนนี้ที่ร้องไห้เพื่อฉันเมื่อฉันตายเขาเป็นคนรักของฉันเหรอหรืออาจจะเป็นเด็กฝึกงานน้องชายคนเล็กหรืออะไรทำนองนั้นเพราะเขาหล่อมากอย่างไรก็ตามไม่มีเวลาสำหรับความคิดโง่ๆเรามีบ้านที่นี่ฉันซ่อนตัวอยู่ในอาคารเล็กๆหลังหนึ่งซึ่งเป็นที่เก็บโลงศพของสมาชิกราชวงศ์จากนั้นฉันก็มองผ่านกำแพงไปที่วิสอีกสามตัว โอ้ที่รักพวกมันกำลังเคลื่อนตัวเข้ามาหาฉันฉันเปิดใช้งานการซ่อนตัวในขณะที่ฉันติดกำแพงอย่างอดทนทั้งสามเดินผ่านพวกเขาและเดินหน้าต่อไปโดยหันหลังให้ฉันอืมถ้าพวกมันหันหลังฉันจะดูดมานาของพวกมันในทันทีพวกเขาดูตื่นตระหนกแต่มันก็สายไปเสียแล้วดักสเฟีย ฉันเสกดักสเฟียสามครั้งอีกครั้งการร่ายมนต์แต่ละครั้งต้องใช้ เอ็ม พี สามสิบซึ่งหมายความว่าฉันใช้ เอ็ม พี ทันทีเก้าสิบด้วยเหตุนี้จึงเป็นสิ่งที่เสี่ยงที่จะทำถ้าฉันล้มเหลวฉันจะเสีย เอ็ม พี เกือบทั้งหมดไปบูมบูมบูม หนอนน้อยทั้งสามตัวนี้ตายอย่างน่าสยดสยองเสียงร้องอันปวดร้าวของพวกเขาเป็นเสียงเพลงที่เข้าหูฉันในเชิงเปรียบเทียบขณะที่ฉันเก็บเกี่ยว อี เอ็กซ์ พี ของพวกเขาเหมือนเก็บเกี่ยวฮะ
คุณได้รับ หกสิบ อี เอ็กซ์ พี ประสบการณ์ หนึ่งสามศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ คุณเลื่อนระดับเป็นระดับสอง ระดับของดักสเฟีย เลเวลหนึ่ง เพิ่มขึ้น
ดีและดักสเฟียของฉันก็ level up
ชื่อ มาเรียฟูเอนเตตเบล เผ่าพันธุ์ ผีน้อย ระดับ เศษสองส่วนห้า ประสบการณ์ สามสิบสองศูนย์ศูนย์ อันดับ G สถานะ ถูกสาป อ่อนแอแรงม้า สิบหก สิบหก เอ็ม พี หนึ่งสองสอง หนึ่งสองสอง โจมตี แปด ป้องกัน เจ็ด เวทมนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ความคล่องตัว สิบสอง
ค่าสถานะของฉันเพิ่มขึ้นคราวนี้ในที่สุดฉันก็ดูดีขึ้นมาหน่อยก็ไม่เชิงฉันพนันได้เลยว่าฉันไม่แม้แต่หมัดตอนนี้ฉันต้องการ สองร้อย อี เอ็กซ์ พี เพื่อไปถึงระดับสามมันจะเพิ่มขึ้นครั้งละหนึ่งร้อยหรือไม่ ดังนั้น สามร้อย สี่ร้อย และสุดท้าย ห้าร้อย จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากเลเวลสูงสุดอืมวิวัฒนาการงั้นเหรอระหว่างพักฉันตัดสินใจตรวจสอบทักษะฉายาของฉันมันค่อนข้างแปลกแม่มดแห่งความมืดชื่อทักษะที่มอบให้กับแม่มดแห่งความมืดร่างแห่งความหวาดกลัวที่มนุษย์จำนวนมากหวาดกลัวเนื่องจากความสามารถของเธอในการนำความโชคร้ายหายนะและโรคระบาดมาสู่ทุกที่ที่เธอไปคุณได้รับความเกลียดชังจากผู้อื่นและการดำรงอยู่ของคุณ ดูเหมือนว่าฉันจะเป็นภัยคุกคามต่อมนุษย์ทุกคนเพิ่มความสามารถของคุณในการเรียนรู้เวทมนต์การกู้คืนมานาของคุณและการเติบโตของ เอ็ม พี และสถิติเวท คุณยังได้รับ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มเติมจากการฆ่ามินเนี่ยนทุกตัวจะได้รับการปรับปรุงค่าสถานะทักษะการเติบโตและตัวเลือกการวิวัฒนาการผู้นำแห่งความโชคร้าย เลเวลหนึ่ง คุณถูกเทพเจ้าแห่งยมโลกสาปให้โชคร้าย ดังนั้นคุณจึงนำโชคร้ายมาสู่ผู้อื่นอย่างไรก็ตามในการแลกเปลี่ยนโชคลาภของคุณจะเพิ่มขึ้นเมื่อคุณรับเอาของผู้อื่นอย่างเฉยเมย
ผู้ที่ให้บริการคุณจะไม่ได้รับผลกระทบจากเอฟเฟกต์นี้ยิ่งเลเวลสูงเอฟเฟกต์ยิ่งแข็งแกร่ง
ฉันเข้าใจแล้ว ดังนั้นฉันจึงกลายเป็นแม่มดแห่งความมืดจริงๆ และฉายานี้ก็ยังค่อนข้างดี มันช่วยให้ฉันแข็งแกร่งขึ้นและความเร็วเพิ่มขึ้น ถึงกระนั้นการถูกทุกคนเกลียดโดยไม่มีเหตุผลก็ทำให้ฉันเจ็บปวดไม่น้อย และมีผู้นำแห่งความโชคร้าย โอ้นี่มันบ้าไปหน่อยแล้ว แต่ฉันรู้สึกว่ามันไม่แย่อย่างที่คิด ขอบคุณเทพเจ้าแห่งโลก อย่างไรก็ตามตอนนี้ฉันอ่าน มินเนี่ยนมันทำให้ฉันนึกถึงบางอย่าง ฉันจะเลี้ยงมินเนี่ยนเองได้ไหม ฉันมีธาตุมืดและธาตุแห่งความตายด้วยการใช้ธาตุมืดฉันสามารถใช้เวทมนต์นั้นได้ ดังนั้นฉันจึงไม่สามารถใช้เวทมรณะโดยมีธาตุมรณะได้ ถ้าฉันทำได้มันคงเจ๋งมากที่จะยกกองทัพ undead มาสู้เพื่อฉันดังนั้นฉันจึงสามารถนั่งรอให้พวกเขานำ อี เอ็กซ์ พี มาให้ฉันได้สบายๆ อืม เดี๋ยวว่าก่อนมาลองกันฉันโยนกระดูกที่แบกอยู่ลงบนพื้นจากนั้นฉันก็ตัดสินใจสร้างคาถาแห่งความตาย เอิ่ม เลี้ยง undead ทันใดนั้นฉันเสีย เอ็ม พี ไปหนึ่งร้อยหน่วยแต่พวกมันไหลเข้าไปในกองกระดูกราวกับควันไฟจากนั้นกระดูกก็ได้รับออร่าแห่งความฝัน กองกระดูกจู่ๆมันก็เริ่มสั่นคลอนในขณะที่รวมตัวกันอย่างช้าๆ ไม่มีทางมันใช้งานได้จริงๆ